สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอเลียสเปซนะคะ วันนี้ หนูอ่ะ จะพามาดูห้องที่หนูเซอร์ไพรส์อาพลอยพรุ่งนี้นะคะ แต่พรุ่งนี้หนูก็จะทำคลิปวิดีโออีก ว่าหนูบอกว่าอย่า หนูบอกว่าเขินๆยังไงไม่รู้ให้เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ประตูห้องนี้เลยค่ะ นี่ห้องที่ป๋าทำงาน แอบดูซะหน่อย มองไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ เราไปดูกัน เนี่ยค่ะ เจอกันที่เราจะใส่ดอกไม้นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าดอกไม้กี่บาท จากร้าน20นะคะ ของสอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาพลอยก็จะกลับมาแล้วนะคะ หนูดีใจมาก เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์อาพลอยกันนะคะพรุ่งนี้ เข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะประตู ใจ อย่างแรกก็เจอรองเท้า <laughs> ต่อไปก็จะเป็นลูกปลา ดูสิคะสวยมากเลยนะคะ อู้แล้วก็มีน้องมิกกี้เมาส์ดูมินนี่เมาส์นะคะ อู้ วู้ฮู้ นี่นะคะคีย์บอร์ด ตังแตงตังแตง นี่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูต้องรีบทำคลิปก่อน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไป ข้างนอกแป๊บนึงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย เราต้อง ขอตัวไป present อะไรอย่างหนึ่งก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ชุดที่หนูจะใส่ค่ะ อีกชุดหนึ่งนะคะ น่าจะชุดวันเกิดนะคะ มันใส่วันเดียวกันนะคะ หนูก็งง ว่าทำยังไงนะคะ เออ ถ่ายดูดูสิ เอ๊ะเห็นหนูด้วย นี่คืออะไรเนี่ยเพื่อนๆ แต่ว่าหนูว่าไง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำคลิปพรุ่งนี้อีก แต่ว่าสำหรับตอนนี้เราไปที่เดิมก่อน สำหรับตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนที่เราจะลาไปนะคะ หนูจะบอกว่า อาพลอยกลับมาวันไหน อาพลอย จะรู้ไหม นะคะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องเอเลียสเปซด้วยนะคะ บ๊ายบาย